การจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นด้วยหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ โรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล ภายใต้การนำของนายวรยาวงศ์หนายโกฏผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบัน มีการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นด้วยหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ ภายใต้โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปหาน้อง โอเบก Zero Dropout โรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล มีการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน เช่น ระบบแก้ศูนย์ รอ ที่ยืดหยุ่น และเรียนแบบเอกสารหนังสือเรียน On Hand ซึ่งมีการดำเนินการโดยผู้บริหารมอบนโยบาย ประชุมชี้แจงให้แก่ครูทุกคนทราบ เกี่ยวกับโครงการการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินโครงการอย่างชัดเจน โดยโรงเรียนมีระบบแก้ศูนย์ รอ ที่ยืดหยุ่น มีการดำเนินการตามรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารวิชาการ สำรวจรายวิชาที่ติดศูนย์ รอ มศ ว่ามีจำนวนกี่คนในแต่ละระดับชั้น สอง นำข้อมูลที่ได้เข้าที่ประชุมเพื่อวางแผนในการแก้ไขปัญหา สาม จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องผลการเรียนศูนย์ รอ มศ และแจ้งข้อมูลการติดศูนย์ รอ มศ ดังกล่าวให้ผู้ปกครองทราบในวันประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แนะแนวทางในการวางแผนร่วมกันในการแก้ไขปัญหา สี่ กลุ่มบริหารวิชาการกำหนดปฏิทินการแก้ผลการเรียนศูนย์ รอ มศ เพื่อให้นักเรียนมาลงทะเบียนและติดต่อขอแก้ศูนย์ รอ และมศ ห้า ครูที่ปรึกษาร่วมกับผู้ปกครองช่วยกันกำกับดูแลและติดตามนักเรียน หก ครูที่ปรึกษารายงานผลการสอบแก้ตัวของนักเรียนในทุกสัปดาห์ให้กลุ่มบริหารวิชาการทราบต่อไป นอกจากนี้โรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูลยังมีการเรียนแบบเอกสารหนังสือเรียนหรือ on hand โดยครูเตรียมเอกสารการเรียนภาระงานให้กับนักเรียนให้นักเรียนนั้นได้กลับไปทำที่บ้านหรือที่ทำงานโดยให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตนำภาระงานดังกล่าวกลับมาส่งครูประจำวิชาในเวลาที่นัดหมายเมื่อส่งงานครบเรียนเสริมครบตามกระบวนการมีการสอบแก้ตัวให้นักเรียนนั้นได้ติดต่อครูผู้สอนนักเรียนก็จะสามารถจบการศึกษาได้ความสำเร็จของโครงการนี้ไม่ใช่เพียงตัวเลขของเด็กที่กลับเข้าสู่รั้วโรงเรียนแต่คืออนาคตที่สดใสของพวกเราคือรอยยิ้มและความหวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูลจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพื่อให้ทุกคนได้เรียนดีมีความสุข